สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง 2567 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 18:28 น.ภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติณอุทยานหลวงราชพฤกษ์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้วเสร็จ ประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปลานราชพฤกษ์ทรงเปิดงานโครงการหลวง 2567 ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงองค์การมหาชนและหน่วยงานต่างๆจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 10 ธันวาคม
คณะผู้จัดงานโครงการหลวง
2567 ภายใต้แนวคิด Hat on Hill
และผู้มีเกียรติ ที่พระนางเจ้าพระบรมราชินี
ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี
มาทรงเปิดงานโดยสังเขปดังนี้
55ปีโครงการหลวง เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
มูลที่โครงการหลวง องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลที่โครงการหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิตลอดจนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรวมทั้งเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานในโอกาส 55 ปีมูลนิธิ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงสื่อผสมแสงสีเสียงประกอบเพลงชุดลำนาวห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี 55 ปีโครงการหลวงถ่ายทอดเรื่องราวของโครงการหลวงที่มีจุดเริ่มต้นจากพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อช่วยชาวเขาเพื่อมนุษยธรรมและสื่อสารมาจนถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร้อยเรียงผ่านบทเพลงจากคณะนักร้องประสานเสียงเยาวชนและประชาชนจิตอาสาร่วมกับวงดนตรีจิตอาสาพระราชทาน 220 คน จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการชุมชนอยู่ดีมีสุขสิ่งแวดล้อมยั่งยืนจำลองให้เห็นถึงการพัฒนาพื้นที่โครงการหลวงทางด้านผลสัมฤทธิ์เศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวิถีชีวิตของชนเผ่าระบบเกษตรที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจำลองโรงเรือนระบบน้ำพันธุ์พืชโดดเด่นที่สร้างรายได้ ภายในงานมีผลิตผลและผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงกว่า 800 รายการจำหน่ายอาทิข้าวเกรียบมันเทศญี่ปุ่นผสมคีนัวเต้าหู้ปลาผสมเคลแมคคาเดเมียอบรสต้มยำผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชงรวมทั้งอาหารเครื่องดื่มที่ผ่านการคัดสรรคุณภาพจากร้านครัวโครงการหลวงกิจกรรมสันทนาการการแสดงของเยาวชนกิจกรรมศิลปะการวาดภาพด้วยสีน้ำและการประดิษฐ์ของที่ระลึก ราษฎรที่ได้รับประโยชน์จากการพัฒนาโครงการหลวงและราษฎรชาวไทยภูเขาชนเผ่าต่างๆพร้อมใจการแต่งกายด้วยชุดประจำเผ่ามาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีอาทิปกาเกยอ ม้ง ลาหู ไทลื้อ อาขาและดาราอั้งจากสถานีพื้นที่เกษตรหลวงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงและโครงการขยายผลแบบโครงการหลวงในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานทหารกองบิน 41 เพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพมหานครมีข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งตรงกับวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ความว่า พณท่านนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเวียงจันทร์ ในโอกาสวันสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อพลานามัยที่สมบูรณ์และความสุขสวัสดีของท่านประธานประเทศทั้งเพื่อสันติสุขและความรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวลาว เป็นที่น่าชื่นชมยินดีที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ทำหน้าที่ประธานอาเซียนได้อย่างเต็มภาคภูมิในปี 2567 เป็นการแสดงบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศสมาชิกนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและสันติภาพในประชาคมอาเซียนรวมทั้งประชาคมโลกด้วย ประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญของมิตรภาพอันแน่นแฟ้นและความร่วมมือหลากหลายด้านที่ดำเนินมาอย่างยาวนานกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งกำลังก้าวสู่การเฉลิมฉลองวาระครบ 75 ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและลาวในปี 2568 ขอให้ท่านมั่นใจได้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงช่วยเหลือเกื้อกูลกันและร่วมกันพัฒนาความร่วมมือและความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบอาเซียนไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโดยเฉพาะการสาธารณสุขและการเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งระหว่างกันให้เจริญรุดหน้าต่อไปเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งตรงกับวันที่ 2 ธันวาคม 2567 ความว่า เชคมูฮัมหมัดบินซายิดอัลฮยายานประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กรุงอาบูดาบีในโอกาสวันชาติของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หม่อมฉันมีความยินดีที่จะขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์สืบไป เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าประเทศไทยและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ต่างได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างกันนับแต่การสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตที่มีมาร่วม4 ทศวรรษ เราตระหนักถึงบทบาทของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่นับวันยิ่งเพิ่มพูนในการเสริมสร้างสันติภาพทั้งในระดับภูมิภาคและอื่นๆในโลกอีกทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ยังได้กระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับประเทศต่างๆในประชาคมอาเซียนให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะด้านความร่วมมือทางเศรษฐกิจ หม่อมฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อบรรลุเป้าหมายของความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ซึ่งจะทำให้ความสัมพันธ์ได้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปโดยเฉพาะด้านการค้าการลงทุนพลังงานและการสาธารณสุขอันจะนำมาซึ่งประโยชน์สุขและความผาสุกร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษ